เชิญร่วมงานปฏิบัติธรรมประจำปี 2565 และเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี สร้างศาลาปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ในวันที่ 24-28 กุมภาพันธ์ ณ วัดป่านาดีสามัคคีธรรม บ้านโคกใหญ่ หมู่ 4 และหมู่ 10 ตำบลหัวนาคำ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ จึงเชิญชวนศรัทธาสาธุชนทุกท่านมาร่วมสร้างมหาทานบารมีตามกำลังศรัทธา วัดป่านาดีสามัคคีธรรม เป็นวัดเก่าแก่ที่มีความเป็นมานานนับร้อยปี ผ่านการบูรณะมาหลายยุคหลายสมัย เป็นที่พึ่งทางจิตใจ และเป็นศูนย์รวมทางจิตวิญญาณของชาวบ้านมาตั้งแต่ครั้งอดีต นานแค่ไหนนั้นก็ไม่อาจนับได้
โดยลานธรรมนี่ญาติโยมเขาเจ้าก็มาซอยกันออกเงินกันซื้อหินอิฐซื้อดินพากันมาเทกันนี่นั่นล่ะผู้ใดอยากเห็นก็ชักชวนเชิญชวนมาเบิ่งผู้ใดอยากมาปฏิบัติธรรมก็มาได้
ในงานได้นิมนต์ครูบาอาจารย์ ผู้มีปฏิปทาอันน่าเลื่อมใส และเป็นภิกษุผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ให้ความเมตตามาถ่ายทอดแนวทางการปฏิบัติธรรม ให้แก่ผู้มาร่วมงาน วันที่ 24 กุมภาพันธ์ เวลา 19 นาฬิกา แสดงพระธรรมเทศนาโดยพระอาจารย์วิลเลียม ชวโน วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี วันที่ 25 กุมภาพันธ์ เวลา 19 นาฬิกา แสดงพระธรรมเทศนาโดยพระธรรมดิลกที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9 วัดป่าแสงอรุณ จังหวัดขอนแก่น วันที่ 26 กุมภาพันธ์ เวลา 19 นาฬิกา แสดงพระธรรมเทศนาโดยหลวงตาสิริ อินทสิริ วัดถ้ำผาแดงผานิมิตร จังหวัดขอนแก่น และรับฟังกัณฑ์ที่ 2 จากพระอาจารย์จำรัส ประภัสโร วัดภูน้อยสามัคคีธรรม จังหวัดเลย วันที่ 27 กุมภาพันธ์ เวลา 19 นาฬิกา แสดงพระธรรมเทศนาโดยพระครูภาวนานุโยค หรือพระอาจารย์หนประภัสโร วัดเขาน้อยปัจเจกธรรม จังหวัดลพบุรี
ปฏิบัติธรรม ตั้งธรรมาสน์ระหว่างต้นคอยเป็นผู้หนึ่งที่ได้ศึกษาเรื่องการทำสมาธิมาศึกษาผู้ที่แรกก็คือหลวงพ่อทองพูนปุญญากาโม หลวงพ่อทองพูนนี่ เพิ่นเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เทศเทศลังสี วัดหินหมากเป้งนั่นคือหลวงพ่อทองพูนผู้ที่เพิ่นให้กรรมฐานสอนกรรมฐานมาแนวทางผู้ใดเพิ่นดีเพิ่นเฮ็ดแล้วมันถือกับจริตนิสัยเฮาก็ไปศึกษาของแม่สิริกลินชัยอันนี้ก็เป็นสำนักปฏิบัติธรรมของยุบหนอพองหนอก็ลองไปศึกษาเบิ่งก็เฮ็ดให้จิตใจมันสงบเยือกเย็นลงหลวงพ่อต้องพูดเนี่ยเพิ่นสอนพุทโธเพิ่นให้กำหนดเบิ่งลมหายใจ หลวงพ่อวิริยังสิรินทโล เพิ่นเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่น ได้ไปอบรมสมาธิรุ่นพระเวสสอง เฮ็ดจั่งใดสมาธินี่เพิ่นเน้นเลย บ่แม่นว่าสมาธิต้องมานั่งหลับหูหลับตานั่ง 2 3 4 5 6 ชั่วโมงจั่งเป็นสมาธิ บ่แม่น เฮากำหนดลมกำหนดพุทโธนี่ก็เป็นสมาธิแล้วนะ คือสมาธิเบื้องต้นมันเกิดขึ้นแล้ว เพิ่นว่าสมาธินี่แหละสิเฮ็ดให้โลกนี้เกิดความสงบ เกิดสันติภาพ แต่ไปเรียนมาก็จะมานำมาก็มาถ่ายทอด ผู้ใดจะเข้ามาศึกษาด้วยตัวเองก็ดี หรือผู้ใดมาเข้าคอร์สก็มา มาเข้านำหมู่นำคณะก็มา แต่มีหมู่คณะมาก็จะนิมนต์ครูบาอาจารย์มาให้ธรรมะ
กำหนดการงานปฏิบัติธรรมประจำปี 2565 วันที่ 24-28 กุมภาพันธ์ เวลา 8 นาฬิกา พระสงฆ์สามเณร ชีพราหมณ์ บิณฑบาตข้าวสารภายในวัด จากนั้นถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์และผู้ปฏิบัติธรรม ระหว่างนั้นผู้มาร่วมงานเริ่มลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์ พอถึงเวลา 18 นาฬิกา พิธีสวดมนต์ทำวัตรเย็น เสร็จพิธีรับฟังพระธรรมเทศนา
เพิ่นว่าไต้เทียนมาแล้วก็ต้องถือเทียนไป ก็ต้องไปให้ผู้อื่นจุดเพิ่มแสงสว่างต่อไปนั่นนะ เพราะว่าการทำสมาธิการเจริญปัญญาก็คือกัน นี่คือแนวทางที่หลวงพ่อวิริยังเพิ่นแนะนำมา
โดยในวันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์ จะมีพิธีทอดถวายผ้าป่าสามัคคี โดยมีกำหนดการดังนี้ เวลา 7 นาฬิกา 30 นาที พระสงฆ์สามเณรรับบิณฑบาตภายในบริเวณวัด เวลา 9 นาฬิกา 49 นาที ศรัทธาสาธุชนพร้อมกันทอดถวายผ้าป่าสามัคคี สมทบทุนสร้างศาลาปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10
ลานธรรมแถวนี้เนี่ยโยมก็เต็ม อันเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ย อากาศเย็นเย็น อากาศบ่ฮ้อน
ศรัทธาสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี ร่วมทำบุญบูชาธรรม เป็นเจ้าภาพกัณฑ์เทศน์ ทำบุญถวายค่าภัตตาหาร รวมถึงค่าใช้จ่ายที่สำคัญอื่นๆ ภายในวัด โดยท่านสามารถเดินทางมาด้วยตนเอง หรือโอนผ่านบัญชีวัดป่านาดีสามัคคีธรรม ธนาคารกรุงเทพ สาขากาฬสินธุ์ ชื่อบัญชี พระพวงศักดิ์ นายมงคล นายวิเชียร เลขที่บัญชี 760-023-2842 ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ พระธรรมนูญ นิติสาโร หรือครูบาตึง โทรศัพท์ 086-164-1919 พ่อเคน ไวยาวัจกร โทร 084-517-4622 ผู้ใหญ่บ้านประยูร โทร 092 961 5470
สิ่งที่ผู้เข้าปฏิบัติธรรมจะได้รับ ผู้เว้าหรือผู้นำเสนอผู้พาปฏิบัติเนี่ยได้รับประโยชน์จากการปฏิบัติธรรมอย่างน้อยๆก็คือความสงบจิตใจเป็นสมาธิเนี่ยได้สมาธิมากิจกรรมนี้คืออยากให้เกิดสมาธิให้ความสงบเกิดปัญญาปัญญานี่มันใช้ได้ทั้งทางโลกและทางธรรมคนมีปัญญาอยู่ทางโลกก็สามารถหาเงินหาทองได้ มีชีวิตที่สุขสำบายชีวิตบ่ลำบากถ้ามีปัญญาทางธรรมก็สามารถประหัตประหารกิเลสคือสามารถปราบกิเลสได้หรือเป็นแนวทางของหลวงพ่อวิริยังก็คือกันเพิ่นเน้นให้ทำสมาธิ กำจัดจุดดำของจิตใจคือความเศร้าหมองความอิจฉาพยาบาทความโมโหโทโสนี่แหละเพิ่นเปรียบว่าเป็นจุดดำก็คือยังเสื้อผ้าเฮาแต่มันดำเฮาต้องซักซักเท่านั้นบ่ออกเฮาก็ซักเรื่อยๆซักเรื่อยๆซักเรื่อยๆเพิ่นย้ำเสมอเลยว่าเพื่อสันติสุขของโลกโลกเฮาถ้ามีการทำสมาธิจะเกิดสันติสุขได้มาปฏิบัติธรรมมาศึกษาธรรมะเอาแนวทางจากหลวงพ่อทองพูนแล้วก็ของหลวงพ่อวิริยังกันมาประสานกันอยากให้เกิดความสุขจากเฮาไปสู่คนรอบข้างไปสู่ครอบครัวไปสู่หมู่บ้านไปสู่ตำบลอำเภอจังหวัดสู่ประเทศของเฮานี่คือจุดประสงค์ที่อยากเฮ็ด
ขออนุโมทนาบุญกับคณะศิษยานุศิษย์และศรัทธาสาธุชนทุกท่าน มาณโอกาสนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่บำเพ็ญนี้จงบันดาลให้ท่านเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ และประสบสิ่งอันพึงปรารถนา ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ